สวยมากค่ะ เห็นไหมคะหน้าหนาว ดีค่ะ วันนี้พิมพ์พาพี่อู๊ดนะคะ แล้วก็น้องโอตากล้องนะคะ มาเที่ยว Old Mac's Farm นะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียค่ะ ค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าตรงนี้มันมีอะไรมั่งนะคะ มันจะมีหลาย ๆ อย่างให้เข้าไปดูนะคะยังไงเราก็ต้องตามไปดูกันนะคะ คุณพี่ เดี๋ยวตามกันเลยค่ะ หนาวค่ะเต๋าตามมาเลยนะคะ น้องโอ
สวยมากตรงเนี้ย
สวยจริง ๆ ค่ะ สวยนะคะเนี่ย อันนี้หน้าหนาวนะคะ แต่วันนี้อากาศดีค่ะ มา
ถ่ายรูป
สวยงามนะคะ ฮะ
ถ่ายรูปเหรอ
เหมือนพิมพ์ไหมเนี่ย
Oh wow. <laughs> It's my friend have the restaurant here.
อาหารสัตว์ได้นะคะ อยู่ข้างบนนะคะ เขาจะให้ประมาณ2 เหรียญนะคะ เราไม่ได้ซื้อมาเนอะพี่เนาะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ คุณนายสองคนนะคะ คุณนายโอกับคุณนายอู๊ดนะคะ
หนาวปากสั่นแล้ว
หนาวปากสั่นค่ะ น้องโอไม่ได้เอาเสื้อมานะคะ
หนาว
หนาวเนาะ สวยจริงๆค่ะ
ถ้าอยู่แบบตะวันตกดินหน่อยๆแล้วให้มันตกลงไปเนี้ย
เนาะ
หน้าร้อนแต่ตอนนี้น้องกูสั่นแล้ว
<laughs> สวยจริงๆ สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ หน้าหนาว โอ้ไหวไหมเนี่ย ท้องฟ้าสวยมากๆ อันนี้อยู่ที่ Old Mac's Farm นะคะ
ไม่ถ่ายนะคลิปอะ ฮะ ไม่ถ่ายนะคลิปอะ
ฮะก็ใครอ่ะ เห็นแล้วมันอดไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจนะคะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ บรรยากาศจะมีร้านอาหารนะคะ ที่จอดรถ
บอกเลยนะสำคัญที่สุดคือไม่ไกลจากลอนเซสตันเลย
สำคัญที่สุดคือไม่ไกลจากตัวเมืองลอนเซสตันขับจากบ้านพิมมานะคะ ไม่เกิน2 นาทีค่ะ นะคะ เดี๋ยวนะยืนนะคะ สาวสวยงามผู้เข้าประกวดนะคะ
ก็ถ่ายอยู่ใจก็ไม่ได้ถ่ายภาพนิ่งทำตัวเหมือนมาเที่ยวเมืองนอกใหม่ๆไง อย่างเงี้ย One, two, three.
อะไรนะทำตัวเหมือนเที่ยวเมืองนอกใหม่ๆใช่ไหม
ทำตัวเหมือนมาเที่ยวเมืองนอกครั้งแรกอะ
มันก็ถ่ายรูปกันนะคะ
อะไรตรงไหนวะ
อดใจไม่ไหวค่ะ มันสวยจริงๆค่ะ
ฟ้าสวยมาก
นะคะ
วิดีโอหรือภาพนิ่งเนี่ย
เดี๋ยวพี่ตัดอีกทีหนึ่ง
แอคซะ ถ่ายวิดีโอ
ไม่มันนี่ไง ไม่มีอะไรกันทำค่ะ ยื่นตัวไปนิดนึง เออเหมือนเลยเหมือนเลย หันหน้ามาค่ะหันหน้ามา
ไม่หันสิต้องหันค่ะหันตรงเลยต้องเหมือนเขา
สวยค่ะสวยสวย วันนี้นะคะ สวยค่ะ ไม่ได้ตั้งใจมานะคะ
มาแบบจัดพับจัดผู
คือใช่แล้วเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้พิมพ์ได้พามาเที่ยวนะคะที่ Old Mac Farm นะคะ ไม่ไกลจากบ้านพิมพ์นะคะ ก็คือถ้าเกิดขับรถมาประมาณ 3 นาทีได้นะคะ ถ้าเกิดเดินมาก็จะใช้เวลาประมาณ 15 นาทีได้นะคะ ถึงที่นี่นะคะ ที่นี่จะมีหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็คือจะมีร้านอาหารมีที่ให้อาหารสัตว์ต่างๆนะคะ แล้วก็มีทะเลสาบเนาะเป็นเหมือนแอ่งน้ำนะคะ แล้วก็มีที่แคมปิ้งนะคะ ยังไงวันนี้พิมพ์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่อู๊ดแล้วก็น้องโอนะคะ ที่เป็นตากล้องให้นะคะ ยังไงก็จะลืมเข้ามาติดตามในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียนะคะ ค่ะ อย่าลืมนะคะอ๋ออย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องผู้ใหญ่บ้านพาเที่ยวเกาะทัสมาเนียด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ